สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนรีดนมวัวนะครับผมวิธีการรีดนมวัวนะครับให้เอานี่นะครับหัวนมนะครับ รีดจืดจืดจืดอย่างนี้นะครับผม
เขามีตาหูปะ
แต่ตัวตัวนี้น่าจะยังไม่ท้องนะครับ ยังไม่มีลูกนะครับฮะ
มีตาหูไหม
ไม่เห็น ยังไม่ค่อยท้องนะครับ ตัวนี้กำลัง กำลังผสมอยู่นะครับ ผมตัวนี้นี่ครับ มันออกตันๆอยู่ครับผมอืม นมนมมันน่าดูดอย่างจ้อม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 อืมพุงมันนุ่มนิ่มมากเลยนะครับ ทุกคน มันหมูมากเลยวัวตัวนี้เนี่ย แลบลิ้นด้วยนะครับทุกคน ปากมันชอบแลบลิ้นเหมือนมีเด็บเด็บ อืม อืมเนื้อแน่นมาก คน ใครที่กินขาหลังนะ บอกเลยหืม อร่อยถูกใจนะดูดิเนื้อแน่นๆเนี่ยโอ้โห
เมลอนอีเมลอน
อือหือ โครงมันไม่ธรรมดาเลยเนี่ยกินโครงเนี่ยอร่อย
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะ